สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอาการล่าสุด อาการล่าสุดมื้อนี้ก็วันที่ 23 เดือนพฤศจิกาเนาะครับ ก็อาการก็พออยู่กว่าก่อนๆ อยู่ครับ ในการรักษา การรักษาของผมคือ เดี๋ยวจั่งสิบอกอีกเทื่อนึงครับ ก็อาการกรดไหลย้อนก็ผู้ใดเป็นก็คือสิฮู้จักเนาะครับว่ามันเป็นจั่งใด แล้วก็เป็นทีแรกๆ เป็นจั่งใด แล้วก็เป็นนานๆ มันสิเป็นจั่งใด นานมาแล้วมันก็อาการมันจะรุนแรงถึงขั้นใด ของผมขั้นคิดมาก คิดไปทั่วเลยนะครับว่าเป็นหยังแน่ คิดแบบว่ามันเป็นแบบหันใจบ่อิ่มเนาะครับ หันใจบ่อิ่มเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเฮ็ดให้เฮานี่คิดไปทั่วว่าเป็นโรคอิหยังต่างๆ นานา เพราะเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาเป็นหยัง ไปหาหมอแรกๆ ก็เจ็บหน้าอก มึนตึงกะงอน มึนอยู่ในกะงอน ตึงไปนำสันหลัง นำเอ็นคอนี่ครับ นำเอ็นหม่องกะงอนนี่ ตึงไปหมดแล้วก็เจ็บนำล้อนี่ครับ กล้ามเนื้อหัวใจ ไปบอกหมอตามนี้นะครับ ว่าเจ็บนี่ หันใจบ่อิ่ม แน่นหน้าอก จุกหม่องนี้นะครับ แล้วก็กลืนอาหารบ่ลงคอนี่บ่ปานใด แต่กินมันก็จุก แล้วก็จุกอยู่นี่ครับ ใต้ลิ้นปี่เฮานี่ ไปบอกหมอเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็เช็คชีพจร คีบทุกอย่าง มันก็ปกติเบิดครับ เพราะว่าเวลาไปหาหมออาการมันก็ทุเลาทุเลา ไปนั่งถ่าอยู่ บาดนี้การรักษามาได้ประมาณเดือนหนึ่ง 2 เดือน ต้องบอกหมอให้หมดครับ บอกหมอให้หมดเลยว่าเฮาเป็นหยัง เพราะว่าการกินอยู่เฮามาระยะเวลา 1 ปีที่เฮาเป็นอยู่นะ เฮากินจั่งใด พฤติกรรมการกินของเฮาในระยะเวลา 1 ปีที่เป็นอยู่นะ นั่นแหละ บอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ บอกไปแต่ก่อนเฮาจะเป็นจัก 5 6 7 เดือนอยู่ หรือ 1 ปีที่ผ่านมา อาการของเฮาบอกหมอให้หมด หมอจั่งเพิ่นก็สิวินิจฉัยโรคเฮาออกมา จัดยาให้กิน แล้วเฮาก็มาควบคุมพฤติกรรมการกิน คือการรักษา ควบคุมพฤติกรรมเจ้าของ บ่กินแล้วนอน กินอิ่มแล้วห้ามนอนลงเด็ดขาด แล้วก็กินให้เป็นเวลา บ่แม่นหิวเวลาใดก็กิน กินแล้วก็นอน เพราะว่าเฮาทำงานเนาะ เฮาทำงานกลางค่ำกลางคืน เฮาหิวเฮาก็กิน อย่ากินตามใจปากครับ อยากหยังก็ซื้อกิน อยากหยังก็กิน กินแล้วก็นอน บาดนี้มันให้โทษของโรคกรดไหลย้อน ถ้าผู้ใดเป็นแล้วจะรู้สึก ถ้าเป็นเริ่มแรกให้ฟ้าวรักษาเด้อครับ แค่จุกแน่นหน้าอก จุกแน่นใต้ลิ้นปี่ เหมือนกลืนอาหารบ่ลง แสบบักฮก ให้ฟ้าวรักษา ฟ้าวเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน แค่นั้นมันก็จะหาย ถ้าผู้ใดบ่ฟ้าวรักษา เดี๋ยวจะเป็นหนักคือจั่งผมนี่ก็ถือว่าหนักนะ ขั้นหันใจบ่ออก หันใจบ่อิ่ม ได้ไปหาหมอกลางค่ำกลางคืน ดึกๆ ดื่นๆ ก็ได้ไปหาหมอ ไปเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ตี 4 ตี 5 ออกไปหาหมอ ไปก็บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ ไปหาหมอ เพราะว่าเฮาไปฮอดหมอเพิ่นก็ให้นั่งพักนั่งเซามีแฮง มันเดี๋ยวมันก็หายไปเอง เพราะว่านั่นคือกรดไหลย้อนมันขึ้น อาการมันขึ้นครับ ลมมันดัน มันจะจุกจะแน่นอยู่นี่ ถ้าผู้ใดเป็นก็ให้ฟ้าวรักษา อย่าให้มันถึงขั้นนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็รักษามาได้ 3 เดือนกว่าแล้วครับ 3 เดือนกว่า 2 เดือนแรกเกือบตาย ว่ามันสิบ่ยัง ว่ามันสิได้ไปกี่ครับ น้ำหนัก 70 โล เหลืออยู่ 51 52 ครับ เดี๋ยวนี้ น้ำหนักผม น้ำหนักสิลดลงแบบบักฮวบฮาบเลยครับ 3 เดือนนี่หายไป 10 กว่าโลแน่นอน ของผม เพราะว่าเฮากินได้คือเก่า กินหยังก็แซ่บครับ แต่ว่ามันหั้นกินหลายบ่ได้ครับ กินเข้าไปแล้วคือผมบอกกันละ จุกแน่นอยู่บ่ได้ ก็คือคลำอาหารการกินได้ก็คือสิกลับขึ้นมาอยู่ดีมีแฮง กรีดยางได้ เฮ็ดงานได้ครับ แต่กี้กรีดยางก็บ่ได้ ก้มลงก็บ่ได้ หน้าวินหน้ามืด เป็นไปทั่วครับแต่กี้ คุมื้อนี้ต้องควบคุม กินแต่ปลาแต่ผักครับ กินหยังใยอาหารไฟเบอร์สูงๆ ยูทูบเพิ่นบอกมาครับ นี่ล่ะผมก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกก็ไคแน่ แต่ว่าก็บ่ทันละหายครับ หัวก็ไคแน่ พอเบิ่งการรักษาแล้ว ผู้ลางคนก็เป็นปี 2 ปี ผมก็สิคอยรักษาไปเรื่อยๆครับ ก็อันนี้อาการล่าสุดผมก็อัดมาหลายคลิปอยู่ แต่หั้นบ่ได้เอามาบอกเบิด ก็บอกไว้เนิ่นๆ ผู้ใดเป็นก็ฟ้าวรักษา บางคนจะบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นกรดไหลย้อน นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ คือผมนี่บ่รู้ เพื่อผมจะมารู้คืออาการมันหนักแล้ว ไปบอกหมอทุกอย่างที่เฮากิน ทุกอย่างที่เฮาใช้พฤติกรรมบอกเพิ่นเบิด แล้วเพิ่นจะรักษาได้ถูกทางถูกวิธี มีหยังก็บอกหมอให้หมดครับ เอาส่ำนี้ละ ไว้คลิปต่อไปจั่งค่อยว่ากันใหม่ครับ